นิทานเรื่อง หนูโลภมาก หนูตัวหนึ่ง เห็นตะกร้าที่เต็มไปด้วยข้าวโพด มันรู้สึกอยากกินมาก จึงเจาะรูเล็กๆบนตะกร้า แล้วมุดเข้าไปข้างใน มันกินข้าวโพดเยอะมากจนท้องป่อง และรู้สึกมีความสุขมาก แต่เมื่อมันจะออกไป มันพยายามมุดออกทางรูเล็กๆที่มันเจาะไว้ แต่ก็ออกไม่ได้ เพราะท้องมันเต็มไปด้วยข้าวโพด มันลองอีกครั้ง ก็ยังออกไม่ได้ หนูเริ่มร้องไห้ กระต่ายตัวหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินเสียงร้องจึงถามว่า ทำไมนายร้องไห้ล่ะเพื่อน หนูตอบว่า ฉันเจาะรูเล็กๆเข้ามาในตะกร้าเพื่อกินข้าวโพด แต่ตอนนี้ฉันออกไม่ได้แล้ว กระต่ายตอบว่า ก็เพราะนายกินมากเกินไปนะสิ รอให้ท้องนายยุบก่อนแล้วค่อยออกนะ จากนั้นกระต่ายก็หัวเราะแล้วเดินจากไป หนูหลับอยู่ในตะกร้านั้น ข้ามคืนไป ตอนเช้า ท้องของมันก็ยุบลง แต่แล้วมันก็ลืมเรื่องการออกจากตะกร้าไป และกลับมากินข้าวโพดอีก ท้องของมันจึงป่องอีกครั้ง หลังจากกินเสร็จ หนูก็จำได้ว่าต้องออกไป แต่มันก็ออกไม่ได้อีก มันจึงคิดว่า โอ้ งั้นพรุ่งนี้ค่อยออกกันแล้วก่อน จากนั้นแมวก็เดินผ่านมา มันได้กลิ่นหนูในตะกร้า มันจึงเปิดฝาตะกร้าออก แล้วก็กินหนูเข้าไปเรียบร้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจนำไปสู่ความหายนะ